Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก ถ้าพูดถึงรถออฟโรดที่มีความดุดันแข็งแกร่ง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลายคนคงต้องนึกถึงตำนานอย่าง Toyota Land Cruiser แต่วันนี้ Toyota ก็ได้สร้างความตื่นเต้นครั้งใหม่ ด้วยการเปิดตัว สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Land Cruiser รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ย่อส่วนความเป็น Land Cruiser มาไว้ในตัวถังที่กระทัดรัดขึ้น แต่ยังคง ดี เอ็น เอ ความลุยและความทนทานไว้ครบถ้วน ตั้งแต่หัวจรดท้ายบอกเลยว่าคันนี้ทำให้ตลาด เอส ยู วี คึกคักขึ้นทันตาเห็น ทันทีที่ได้เห็นคันจริงต้องยอมรับเลยว่าดีไซน์ภายนอกมีความดุดัน และทันสมัยอย่างลงตัวเส้นสายตัวถังแข็งแรงชัดเจนเหมือนรถสายลุยจริงๆ ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยม พร้อมไฟ daytime รอบวงช่วยเพิ่มบุคลิก ให้ดูเฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มาพร้อมโลโก้โตโยต้าตัวพิมพ์ใหญ่ สื่อถึงความเป็นแลนด์ครูเซอร์อย่างแท้จริงกันชนหน้าถูกออกแบบให้สูง พร้อมมุมปะทะที่ดีเพื่อการลุย เส้นทางทุรกันดารด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ และโป่งล้อสีดำด้านที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงล้ออลลอยลายใหม่ ที่ออกแบบมาสำหรับรองรับยางออฟโรดได้เต็มที่ ส่วนด้านหลังติดตั้งไฟท้ายเลดทรงตั้งพร้อมฝาท้ายที่เปิดได้ง่าย และพื้นที่บรรทุกสัมภาระที่กว้างพอสำหรับการเดินทางไกล การตกแต่งภายในเน้นความทนทานแต่แฝงความทันสมัยคอนโซลกลางดีไซน์เรียบง่าย แต่ใช้งานสะดวกวัสดุภายในใช้พลาสติกคุณภาพสูงผสมกับการตกแต่ง ด้วยวัสดุ soft touch ในจุดที่สัมผัสบ่อยหน้าจอกลางระบบสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพจากแบรนด์ชั้นนำให้เสียงคมชัดเหมาะสำหรับการเดินทางไกลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังจับถนัดมือเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดีทั้งเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า และเบาะหลังที่พับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้อง องค์การช่องเก็บของมีหลายจุดทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น จุดเด่นของรุ่นนี้คือการที่แม้จะเป็นมินิแต่ก็ยังมีสมรรถนะในการขับขี่ที่โดดเด่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาล ตั้งแต่รอบต่ำส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Normal Eco Sport และโหมด Off-Road ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อเจอสภาพถนนลุยๆระบบช่วงล่างถูกปรับให้รองรับการใช้งานทั้งในเมือง และนอกเมืองได้ดีซับแรงกระแทกจากหลุมบ่อได้อย่างมั่นคงพวงมาลัยแม่นยำ และให้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับพื้นถนนอย่างเป็นธรรมชาติ ระบบความปลอดภัยก็อัดมาเต็มตามมาตรฐานยุคใหม่ ทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับในที่แคบปลอดภัยมากขึ้น ถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยปกป้องผู้โดยสารในทุกตำแหน่ง แม้จะเป็น เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดแต่พื้นที่โดยสารก็ออกแบบให้โปร่งสบายกระจกบานใหญ่ และเสาเอที่บางช่วยให้ทัศนวิสัยการขับขี่ดีเยี่ยมเบาะหลังมีพื้นที่วางขา และศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารตัวสูงพื้นห้องโดยสารราบทำให้การนั่งสามคนด้านหลังไม่อึดอัดมีช่องแอร์และช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย ด้านราคาเปิดตัวในตลาดโลกอยู่ในช่วงที่น่าสนใจมาก เมื่อเทียบกับสมรรถนะและอุปกรณ์ที่ให้มา โดยคาดว่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท หากนำเข้ามาจำหน่ายในไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม เอส ยู วี ขับสี่ที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกันที่สำคัญคือชื่อชั้นและความทน